อี พี ที่ เก้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox Fruits กับการตามล่าหาหมัดมังกร วี สอง และการได้เคียวระดับ Legendary และเส้นทางการได้หนึ่งในสองดาบคู่ของโอเด้ง อี พี นี้จะสนุกและมันขนาดไหน ไปดูกันเลย
ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามให้พี่ตั้ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ใครที่ยังไม่กดติดตามไม่กดกระดิ่งฝากกดให้กันด้วยนะครับผมกดแล้วยังกดยังโอเคครับถ้ากดแล้วก็ไปรับชมคลิปได้เลยครับผมไปเลย
ไม่อยากฟาร์มแล้วทำไงดีครับพี่ นี่เลยร้านนานิไก่ตัน
มีบริการกด game pass rate สิบและที่สำคัญนะครับยังมี ไอ ดี ไก่ตันอีกด้วยนี่ไงมี map Blox Fruits ให้เลือกซื้ออีกมากมายเลยและยังมี ไอ ดี ไก่ตัน map คิงเนกาซี่ใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ
หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับผมเนี่ยได้พาบักเซนโงคุนะครับผมมาอยู่ที่เกาะต่อแล้วนะครับผมและตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้เริ่มปฏิบัติการฟาร์มเลเวลที่เกาะต่อนะครับทุกคนก็ให้จัดการไอ้มนุษย์เงือกพวกนี้จำนวน แปด ตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับทำการจัดการไอ้เจ้ามนุษย์เงือกพวกนี้นะครับกับผมกับหมัดสายฟ้าที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้วน loop ฟาร์มนะครับและวน loop ฟาร์มไปแป๊บหนึ่งบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ขับเรือมาที่เกาะกลางนะครับผมที่ทำการหา exp คูณสองมาใช้นะครับทุกคนตอนนี้เนี่ย exp คูณสองไม่มีนะครับผมโอ้โหก็แววไปนะครับผมหลังจากที่เราแววไปแล้วนะครับผมก็ได้กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะครับทุกคนตอนนี้ในบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ฟาร์มอยู่เลเวลหนึ่งพันแปดร้อยสิบสามนะครับผมก็ได้ย้ายจุดฟาร์มนะครับผมและก็จุดใหม่นะครับผมก็ไม่ได้ไกลจากจุดเดิมมากสักเท่าไหร่บักเซนโงคุก็ขออนุญาตฟาร์มแบบนี้นะครับผมวน loop ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ฟาร์มอยู่เลเวลหนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่นะครับก็ได้มาทำการสุ่มผลและผลที่ได้ก็คือผลโมจินะครับทุกคนโอ้โหบักเซนโงคุนี่แบบดีใจมากเลยนะครับผมที่ได้ผลโมจิก็เลยเรียกเพื่อนมาดูนะครับและเพื่อนมันก็ไม่เชื่อนะครับว่าได้ผลโมจินะครับบักเซนโงคุก็เลยทำการโยนผลโมจิโชว์ไปเลยแล้วกันเอาทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เอาผลโมจินะครับที่ได้มานะครับเก็บใส่กระเป๋าไปนะครับทุกคนและหลังจากที่เก็บผลโมจิไปแล้วนะครับบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้เดินทางไปที่เกาะกลางนะครับผมได้ทำการซื้อหมัดมังกรนะครับเพราะว่าหมัดสายฟ้านะครับผมก็ฟาร์ม mastery ครบทุก skill แล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการซื้อหมัดมังกรมานะครับผมได้ทำการฟาร์ม mastery ให้ถึงสี่ร้อย mastery นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ออกปฏิบัติการฟาร์มไอ้เจ้าบอสบิ๊กมัมตัวนี้นะครับทุกคนซึ่งบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ฟาร์มกับไอ้เจ้าบิ๊กมัมตัวนี้นะครับผมก็ได้มาห้า mastery นะครับผมและหลังจากที่ฆ่าบิ๊กมัมเลยนะครับผมก็มาจัดการไอ้เจ้าบอสแจ็คตัวนี้นะครับผมมันสามารถ drop เคียวให้เราได้นะครับผมก็มีโอกาสได้เคียวคู่นะครับผมก็เป็นเคียวที่มันชื่อนะครับทุกคนและหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ปิดฉากไอ้เจ้าบอสแจ็คตัวนี้ไปนะครับแล้วก็ได้ mastery มาสามมานะครับและหลังจากที่ฟาร์ม mastery เสร็จแล้วนะครับผมก็ได้กลับมาฟาร์มเลเวลเหมือนเดิมนะครับผมก็ทำการเก็บเลเวลแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้เก็บเลเวลจนเลเวลหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้าแล้วนะครับผมแล้วก็ได้มารับ quest นะครับแล้วก็ฟาร์มกับไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ใช้ bug หมัดใหญ่ของผลพานะครับทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมต่อยไกลนะครับผมเพราะว่ามันเป็น bug หมัดใหญ่ของผลพานะครับทุกคนถ้าใครอยากรู้วิธีใช้ก็ไปหาดูใน YouTube เอานะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้วน loop ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมและตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ย้าย จุดฟาร์มเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจุดฟาร์มนะครับผมก็อยู่ด้านบนนะครับก็ไม่ได้ไกลจากที่เดิมมากสักเท่าไหร่นะครับผมทำให้บักเซนโงคุเนี่ยไม่ต้องเดินทางไกลนะครับผมแต่ว่าต้องกลับไปแล้ว quest ตรงนั้นนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ไล่จัดการไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผม quest ที่ได้มานะครับผมก็ให้จัดการไอ้เจ้าพวกนี้ทั้งหมดแปดตัวแล้วครับผมและในที่สุดนะครับผมบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้จัดการไอ้เจ้ามอนตัวนี้พวกนี้ครบไปแล้วนะครับผมแล้วก็ได้เลเวลมานะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ฟาร์มจนเลเวล หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับก็สามารถรับ quest ไอ้เจ้าบอสแจ็คตัวนี้ได้นะครับผมแล้วก็ได้มาปิดฉากไอ้เจ้าบอสแจ็คตัวนี้ไปนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เคียวคู่จากที่มือมันมาเหมือนเดิมและหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ขออนุญาตมาดูสต็อกขายผลปีศาจก่อนละกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีผลปีศาจแบบโคตรเกลือเลยนะครับผมมาขายเนี่ยและก็ได้ล่องเรือไปที่เกาะกลางนะครับผมที่ทำการไปซื้อของบางอย่างนะครับทุกคนแล้วก็ได้มาดูในของร้านค้าครับก็มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองเนี่ยนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับทำการซื้อ เอ็กซ์ พี คูณสองมานะครับผมแล้วก็ได้มาฟาร์มแบบนี้นะครับผมซึ่งการที่ซื้อ เอ็กซ์ พี คูณสองมาเนี่ยทำให้บักเซนโงคุเนี่ยฟาร์มง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมเลเวลก็จะขึ้นเร็วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมขออนุญาตวน loop ในการฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนและหลังจากที่บักเซนโงคุเนี่ยวน loop ในการฟาร์มนะครับผมตอนนี้เนี่ยก็เลเวล หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ นะครับผมก็ได้ย้ายจุดฟาร์มนะครับผมก็เป็นด้านหลังของเกาะเต่านะครับทุกคนก็ได้ให้เรามาจัดการไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมจำนวนแปดตัวนะครับผมมันก็อยู่รวมกันฟาร์มง่ายมากเลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ไล่ต่อยกับไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมแล้วก็ได้จบ quest ไปในที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้ย้ายจุดฟาร์มนะครับผมจุดนี้นะครับก็อยู่ด้านบนของจุดแล้ว quest นะครับทุกคนให้เรามาจัดการไอ้เจ้าโจรสลัดพวกนี้นะครับผมก็เป็นโจรสลัดที่อยู่ในแคมป์อะไรสักอย่างนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาสู้กับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้สู้กับไอ้เจ้ามอนพวกนี้ไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็จบ quest มาเหมือนเดิมนะครับและตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็เลเวล หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับผมก็สามารถมาจัดการไอ้เจ้าบอสคาร์มิดิสตัวนี้ได้นะครับผมซึ่งบอสตัวนี้นะครับมีโอกาส drop ดาบของมันนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ไล่ต่อยไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับผมจนมันปางตายไปนะครับผมและมันก็พลาดท่าให้บักเซนโงคุนะครับผมซึ่งบักเซนโงคุเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนอกจากเลเวลแล้วก็ mastery นะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ขับเรือล่องไปที่เกาะเรือของไอ้เจ้าโมเรียนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ขับเรือมาถึงเกาะของมันนะครับบักเซนโงคุเนี่ยครับผมก็ไม่รอช้านะครับทำการขึ้นเกาะไปแต่ดูเหมือนว่ามีกล่องอยู่ด้านหน้านะครับผมก็ขอเก็บกล่องหน่อยละกันนะครับและหลังจากที่เก็บกล่องเสร็จแล้วนะครับบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้มาไล่ต่อยไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมก็เป็นไอ้เจ้าตัวกระดูกพวกนี้นะครับผมมันสามารถ drop bone ให้เราได้นะครับผมซึ่ง bone นะครับผมก็สามารถเอาไปสุ่มแล้วก็ทำหมัดมังกร วี สอง ได้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับก็วน loop ในการฟาร์มกับเจ้ามอนพวกนี้ไปนะครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ย้ายจุดฟาร์มมานะครับทุกคนก็จุดฟาร์มนี้นะครับผมก็ไม่ได้ห่างจากจุดฟาร์มเก่ามากนะครับผมก็อยู่ทางขวาของเกาะโมเรียนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้มาสู้กับไอ้เจ้าพวกนี้นะครับผมก็ quest มันนะครับผมให้ทำการจัดการไอ้เจ้าพวกนี้นะครับผมซอมบี้นะครับจำนวนแปดตัวนะครับบักเซนโงคุเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับทำการ ปราบไอ้เจ้าซอมบี้พวกนี้ไปนะครับผมด้วยหมัด superhuman นะครับและหลังจากที่ปราบไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุก็ได้ย้ายจุดฟาร์มอีกแล้วนะครับทุกคนก็ได้ย้ายมาจุดฟาร์มด้านในนะครับผมแล้วก็ได้ไปซื้อ EXP คูณสองมาแล้วก็เปลี่ยนเป็นหมัด superhuman นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการต่อยแล้วก็ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมวน loop ในการฟาร์มแบบนี้นะครับและหลังจากที่บักเซนโงคุนะครับได้ทำการวน loop ในการฟาร์มนะครับผมตอนนี้นะครับก็ได้มาฟาร์มด้านล่างของเกาะแล้วนะครับผมก็เป็นชั้นใต้ดินนะครับผมให้เรามาจัดการไอ้เจ้าพวกนี้นะครับผมจำนวนแปดตัวนะครับทุกคนและตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับก็ได้ฟาร์มจนเลเวล สองพันหกสิบสาม แล้วนะครับทุกคนก็ได้มาสุ่มกระดูกหน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้เก็บกระดูกมานานพอสมควรนะครับผมก็มีอยู่ประมาณ สี่ร้อยสามสิบแปด นะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการสุ่มกระดูกไปนะครับผมแล้วก็ อันแรกที่ได้เลยก็คือเสกบอสนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้มาอัญเชิญไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ขึ้นไปโจมตีกับมันนะครับผมบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้สู้กับไอ้เจ้าบอสตัวนี้มานานแสนนานนะครับผมก็ได้สู้แบบนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับผมจนไอ้เจ้าบอสตัวนี้นะครับผมปางตายนะครับและในที่สุดนะครับบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้โจมตีเจ้าบอสตัวนี้จนมันตายไปนะครับผมแล้วก็ได้ของ drop มาเลยนะครับทุกคนก็ได้มาเป็นหมวกแล้วก็เคียวนะครับผมแต่บักเซนโงคุเนี่ยไม่รู้นะครับว่าได้เคียวมานะครับผมก็ได้ลองเอาหมวกนะครับมาใส่ดูนะครับทุกคนหมวกโคตรเท่และหลังจากที่ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้มาทำการสุ่มกระดูกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำการหาไฟไปทำหมัดมังกร วี สอง นะครับทุกคนและซึ่งบักเซนโงคุเนี่ยก็เกลือเหมือนเดิมไม่ให้ไฟไปทำหมัดมังกร วี สอง สักทีซึ่งบักเซนโงคุนะครับผมก็ไม่ได้ยอมแพ้นะครับผมก็ได้มารับ quest แล้วก็มาโจมตีเจ้าพวกนี้เรื่อยๆนะครับผมที่จะทำการหาบนไปสุ่มเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ได้จัดการไอ้เจ้ามอนพวกนี้นะครับผมแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนและหลังจากที่บักเซนโงคุเนี่ยได้จัดการไอ้เจ้ามอนพวกนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็ได้ทำการไปสุ่มบนนะครับทุกคนซึ่งบักเซนโงคุเนี่ยก็ยังไม่ได้ที่อัญเชิญหมัดมังกรเหมือนเดิมนะครับทุกคนโคตรเกลือซึ่งบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ยอมแพ้ในการทำหมัดมังกร วี สอง ใน อี พี นี้ไปนะครับผมแล้วก็ได้กลับมาฟาร์มเลเวลจงเกาะของบิ๊กมัมนะครับผมก็เป็นเกาะถั่วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้เอาเคียวนะครับผมมาฟาร์ม mastery กับไอ้เจ้าบอสบิ๊กมัมตัวนี้นะครับบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้เอาเคียวฟาดบิ๊กมัมตัวนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนตอนนี้เนี่ยมันปังตายนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ไม่รอช้านะครับทำการปิดฉากไอ้เจ้าบอสบิ๊กมัมตัวนี้นะครับผมและทุกคนดู mastery ที่ได้มาดิเต็มหน้าจอเลยนะครับผมโคตรฟินเลยดูดิขึ้นแบบไม่หยุดเลยนะครับบักเซนโงคุโคตรชอบและหลังจากที่บักเซนโงคุได้ฟาร์ม mastery ของเคียวไปสักพักหนึ่งนะครับผมก็มีคนเสกบอสแอดมินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ออกตามหาหนึ่งในสองดาบคู่ของโอดิงนะครับทุกคนแล้วก็ได้ warp ไปที่เกาะสตรีนะครับผมที่จะทำการไปที่น้ำตกนะครับทุกคนและหลังจากที่บักเซนโงคุมาที่น้ำตกนะครับผมก็ได้เข้าประตูลับของน้ำตกตรงนี้ไปนะครับผมแล้วก็เดินเข้าไปนะครับผมแล้วก็ได้แปลงร่างเป็นผลพาเตือนนะครับผมที่จะทำลายประตูตัวนี้นะครับผมแล้วก็ได้เห็นดาบยามานะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ไม่ได้หาดาบยามานะครับผมก็ได้ขึ้นไปที่ประตูลับของเกาะตรงนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาข้างในนี้นะครับทุกคนซึ่งมันมีประตูสีขาวแบบสว่างด้วยนะครับผมมันเป็นประตูสวรรค์เลยนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับก็ไม่รอช้านะครับทำการเดินเข้ามาในตรงนี้นะครับผมแล้วก็ได้ทำ quest นะครับผมเอาคบเพลิงเนี่ยไปจุดจำนวนห้าจุดนะครับทุกคนก็จุดเลขอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยไปจุดที่สองนะครับทุกคนจุดที่สองก็อยู่ตรงนี้นะครับทุกคนและหลังจากที่เราหา จุดที่สองแล้วนะครับผมก็มาที่จุดที่สามนะครับทุกคนก็จุดที่สามมันจะอยู่ด้านบนตรงนี้นะครับบักเซนโงคุเนี่ยก็ได้เอาคบเพลิงนะครับผมทำการจุดทั้งห้าจุดนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็จบ quest นะครับผมและหลังจากที่บักเซนโงคุจบ quest นะครับผมก็ได้ไปจัดการกับไอ้เจ้าบอสลองมานะครับผมก็เป็นบอสเรียวมานะครับทุกคนซึ่งหลังจากที่บักเซนโงคุนะครับผมได้ทำการจัดการไอ้เจ้าบอสลองมาตัวนี้ไปนะครับผมและของที่ได้ก็คือดาบทูชิตะนะครับผมก็เป็นหนึ่งในสองดาบของโอเด้งนะครับทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้เอาดาบทูชิตะขึ้นมาดูนะครับทุกคนซึ่งตอนนี้เนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้กลับมาที่เกาะโมเรียนะครับผมก็เป็นเกาะเรือของโมเรียนะครับเพื่อจะทำการฟาร์ม bone นะครับผมแล้วก็ไปสุ่มหาที่ทำหมัดมังกร วี สองนะครับทุกคนโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้ไล่ฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเพื่อได้ทำการเก็บ bone นะครับแล้วก็ได้เก็บ bone เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับผมก็ได้ทำการสุ่มไปนะครับผมในรอบนี้เนี่ยกลับมาสุ่มนะครับผมก็ได้เกลืออีกเช่นเคยนะครับผมมีแต่ fragment นะครับผมแล้วก็กลับมาสุ่มอีกรอบนึงครับทุกคนรอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะครับผมสุ่มรอบแรกนะครับผมก็ได้ exp คูณสองนะครับผมแล้วก็รอบต่อไปนะครับก็ได้เป็นของอะไรมาก็ไม่รู้นะครับผมก็เป็นที่เสกบอสโอ้โหจบแล้วนึกว่าจะเป็นที่ทำหมัดมังกรนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ทำการเสกบอสนะครับผมแล้วก็มาโจมตีเจ้าบอสตัวนี้นะครับผมแล้วก็ฟาร์มแบตเตอรี่ของเขียวให้ครบสามร้อยห้าสิบนะครับและหลังจากนั้นเนี่ยบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้โดนพาเล็กกับดาบคู่นะครับไล่ฟันจนตายนะครับทุกคนและหลังจากที่บักเซนโงคุตายนะครับว่าจะกลับไปฟาร์มนะครับก็ได้ mastery มาเป็นที่เรียบร้อยซะแล้วและบักเซนโงคุนะครับผมก็ได้มาทำการฟาร์มไอ้เจ้าเจ้าทะเลตัวนี้นะครับผมที่ทำการหาถ้วยนะครับผมหรือว่าหา fragment นั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้จัดการไอ้เจ้าเจ้าทะเลตัวนี้ไปนะครับผมซึ่งมันก็ตายไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ได้ fragment มาสองร้อยห้าสิบนะครับทุกคนและหลังจากที่บักเซนโงคุนะครับผมได้ fragment กับเจ้าทะเลมาแล้วนะครับผมก็ได้เดินทางมาที่เกาะบิ๊กมัมนะครับทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็บักเซนโงคุก็ได้ดาบทูชิตะมาครอบครองเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม อี พี หน้าอยากให้ทำอะไรกันครับก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ちちちもちも道のちもしちちちもちも君の気持ちまみむめみも雨のち晴れてなんかちょっとファンシー。